สวัสดีครับจากเพจ Pawat Auto นะครับผมวันนี้ผมจะพามาดูคอนโซลกลางที่เราเพิ่งติดตั้งไปนะครับผมทั้งสองคันเลยนะครับอันนี้เดี๋ยวพามาดูคันนี้ก่อนนะครับผมอันนี้เป็นคอนโซลกลางที่เราเพิ่งติดตั้งไปเมื่อวานนะครับผม เป็นของใหม่นะครับผมสวยๆนะครับผมเป็นของแต่งเพิ่มไปยังมีความเป็น standard อยู่นะครับอันนี้ก็เหมือนกันนะครับผมติดตั้งพร้อมกันนะครับไฟตัวนี้เวลาปิดประตูทั้งสองบานทั้งสองข้างนะครับผมมันจะดับอัตโนมัตินะครับ มันจะดับของมันเองนะครับผม เป็นระบบของมันนะฮะ Ventury เป็นรถใช้ในครอบครัวนะครับผมเหมาะใช้ในครอบครัวมากๆนะครับเพราะความสะดวกสบายมันมีเยอะนะครับผม เบาะคู่หน้าก็สามารถ หมุนได้ปรับได้เยื่อนขยับหน้าถอยหลังได้นะครับผมหมุนได้นะครับ นี่เป็นรถใช้งานเหมาะ ใช้ในครอบครัวนะครับผมเดือนนี้ก็มีลูกค้าหลายท่านมาดูนะครับหลายคนมาดูออกไปแล้วสองคันนะครับผมส่วนเบาะด้านหลังนะครับผมสามารถพับได้นะครับทั้งสองฝั่งนะครับเพิ่มพื้นที่ว่าง จะขนของได้เยอะขึ้นนะครับผมว่าความสะดวกสบายในการพับเบาะนะครับผมเป็นราคาโปรโมชั่นนะครับผมที่เต็นท์ภวัตออโต้นะครับคอนโซลกลางสวยๆไม่อันนี้เราไม่ได้คิดเพิ่มหรือบวกราคาไปในราคารถนะครับผมไม่มีบวกอยู่แล้วนะครับ อันนี้เป็นของแต่งที่เราติดเพิ่มเองนะครับผมไม่ได้บวกราคาเพิ่มนะครับผม เดี๋ยวเปิดท้ายคันนี้ดูนะครับถ้าเวลาไม่ได้พับเบาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ มันก็จะเหลือพื้นที่น้อยลงนะครับ พื้นที่ก็จะน้อยมากนะครับผม แต่ก็เผื่อเอาไว้ใส่ผักใส่หมูเล็กๆน้อยๆเวลาไปจ่ายตลาดได้นะถ้าไม่มีผู้มีคนนั่งหลังอยู่เบาะหลังนะครับผมก็สามารถพับเก็บแบบนี้ได้เลยนะครับผม จะใหญ่มากนะครับเพิ่มพื้นที่ว่างในการวางของได้เยอะนะ แต่ละจุด เนี่ยครับผม รถ ของภวัตออโต้นะครับผมสภาพสวยๆทุกคันนะครับ เรากล้าท้าให้ลองมาดูสภาพรถดูเช็ครถ ว่าเคยมีประวัติชนหรือไม่มาดูได้นะครับผม เอาช่างมาดูก็ได้นะครับผมยินดีนะครับคันนี้จัดโปรโมชั่นฟรีดาวน์อยู่นะครับผมลูกค้าท่านใดสนใจมาดูได้นะครับผมที่เต็นท์ภวัตออโต้นะครับ คันนี้ราคาหกแสนสี่หมื่นเก้าพันบาทนะครับผมก็ถ้าสนใจฝากกดไลค์กดติดตามเพจภวัตออโต้ช่อง YouTube ภวัตออโต้นะครับผม สอบถามเข้ามาได้นะครับผมที่เบอร์อยู่ใต้คลิปนะครับผมแล้วก็เข้าไปในเพจเพื่อทักสอบถามกับแอดมินโดยตรงได้นะครับผมเรายินดีให้บริการแล้วก็พร้อมให้คำปรึกษานะครับ ท่านลูกค้าท่านใดสนใจมาดูได้นะครับผมตอนนี้มีอยู่ สามคันนะครับ ที่ติดตั้งคอนโซลกลางนะครับผมมีอยู่สามคันนะครับ Ventury